อ่ะแต่ แต่หลบรถให้หลานเลี้ยวเข้าซอยเนี่ยอ่าอย่าหนีนะอย่าหนีเอาเอาดิเอาดิเอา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  นี่นี่นี่เข้าซอยนะ แต่ ถอยหลังให้หลานเข้าซอย ไม่ได้เพราะมึงไม่หลบไงมึงหลบมันไปได้มอไซค์ โอ้เพื่อนละ อ่ะเข้าซ้ายไป อ่าสองคันไปไหนนี่ไปไหนโอ้โหนู่นย้อนไปเลยยาวยี่สิบกว่าขบวนอ่ะ ใครที่จะไปทางนี้เลี้ยวขวาตลาดนกกระจอก เชิญกลับรถนะครับกราบประทานอภัยด้วย นะครับนะสิงโตการแสดงมากมายครับอย่างน้อยๆตรงนี้ต้องมีสามชั่วโมง นะกราบประทานอภัยกันด้วย นะครับเด็กไปงานดูลิ้นก่อน ฉายาผมอยู่เมืองไทยเรียกอาจารย์เล่าลูนะ แต่ถ้าอยู่เมืองนอกเขาใช้คำว่าจอมยุทธ นะบวกผมบวกผม มีสองใบนะ อีกใบหนึ่งบวกหลานอีกใบหนึ่งบวกอันนี้ของผม ทั้งคู่อ่ะใส่แล้วมันร้อนไง ไม่ใช่หรอกร้อนเพราะเดี๋ยวแม่งโดนขออีก นะอยู่เมืองจีนเขาฉายาผมจอมยุทธนะ ลิ้นไร้เงา นะครับ เป็นห่วงหรือว่าอิจฉา เอาดีๆเอาดีๆ อ๋อกลัวหน้าตามันไม่ดีอยู่แล้ว แต่ลิ้นเนี่ยลิ้นมันสำคัญ เอามามามา
ครับที่ได้รับชมอยู่นี้คือมังกรทอง หลวงพ่อโตซำปอกงวัดกัลยาครับ ลูกหลวงพ่อโต ทีมงานคณะแรก น้องธนบุรีอยู่ไหน